สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนครับ
แคมป์ตะนาวศรี
เดอะแคมป์ ตะนาวศรีนะครับอำเภอสวนผึ้งนะครับ ตอนนี้เรากำลัง
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
โอเคใช่ครับ เรากำลังเดินทางไปนะครับ เดี๋ยว
ไม่ไกลมากเลยค่ะ
ไม่ไกลมากเลยนะครับ ใกล้บ้านเรา 5 กิโลเหรอ ไปกลับ 160 กิโลนะครับ จาก ตั้ง GPS ไปจากบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับ หัวไชเท้าหนึ่งแครอทหนึ่ง แวะร้านผักก่อนนะครับ ที่มีใบโหระพาไหมครับ ใบโหระพา นี่ครับ
ไม่รู้จัก ทุกคนราตรีสวัสดิ์นะคะ
โอ้โหจะนอนแล้วเหรอลูก
จะตื่นแล้วจ้า สวยมาก
เราแมวด้วยเหรอ นี่เสียงแมวใช่ไหม
แมวน้องแว่น
แมวใส่แว่นด้วย
โอ้ยนอนได้
วันนี้อากาศดีนะ ถึงแล้วเดอะแคมป์ ตะนาวศรีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ คุณลูกสาวเล่นน้ำอยู่นะครับ3 ชั่วโมงเช่นกัน <laughs> ตั้งแต่กางเต็นท์ยังไม่เลิกเลยครับ ที่นี่อากาศดีมากนะครับเดอะแคมป์ ตะนาวศรีสวนผึ้งนะครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้เราเลือก กางตรงนี้เพราะว่าใกล้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ใกล้ที่จอดรถด้วยนะครับ ไม่ต้องขนของไกลนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ที่เดอะแคมป์ ตะนาวศรีนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเยอะมากนะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันแม่แล้วก็ตรงกับวันศาสตร์จีนด้วยนะครับ บัวอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้
เดอะอะไร
เ
เดอะแคมป์
ด็ก ธนาผี
โอเคสวนผึ้งสนุกไหมคะเนี่ย
สนุกค่ะเจอหอยด้วยค่ะ
อ๋อเล่นตั้งแต่ป้าเพิ่งเริ่มกางเต็นท์3 ชั่วโมงกว่านี่ยังไม่เลิกเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะมันสนุก
สู้ไหมคะ
อ้าวตายค่ะทุกคนรองเท้า
รองเท้าพังเลย เมื่อกี้รองเท้าลอยน้ำป้าวิ่งไปเก็บให้รอบหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารองเท้า
speed เลยอ่ะ
แต่ถ้าทำแบบนี้นะคะเอาอันนี้มาไว้ข้างหลังมันจะไม่ไปเลยค่ะแต่ถ้าไว้ตรงนี้มันจะปลิวไปเลย
อ๋อมันล็อกไว้ใช่ไหมคะลูก วันนี้ happy ไหมคะ
happy มากเลยค่ะ
โอเค เพิ่มน้ำตาลหน่อย
โอ้
อันนี้ลองมีดใหม่นะครับ Opinel number 12นะครับ
อืม ใช้ดีจริง
คมจริงนะครับ
นิ้ว
นิ้วเอาไว้นะ ไม่งั้นตัดเล็บหลุดไป นี่ลองหั่นของย่างนะครับตะไคร้นี่ก็ โอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับผ่าน Opinel number 12แจ๋วจริง อันนี้ห้องครัวของเรานะครับ เริ่มเมนู จิ้มจุ่มเนื้อนะครับน้ำเดือดๆเลยนะครับ แล้วก็เนื้อสดๆเลยนะครับแล้วก็มีหมูด้วย อันนี้คือ ผ้าคีริ้ววัวนะครับ มานี่ก็จะเป็น ปลาแซลมอนนะครับ ว่าแล้ว โซโล่เลยครับ อันนี้เราเตรียมเมนูมื้อเย็นกันนะครับ เมนูแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น ข้าวญี่ปุ่นของคุณลูกสาวนะครับ หม่าม้าทำให้นะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ อันนี้เมนูสำหรับเด็กโตนะครับ จะเน้นไปทางกับแกล้มนะครับ <laughs> กับแกล้มนะจ๊ะกับแกล้ม น่าทานมากนะครับ นี่ครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก กินกับเหล้าน่าจะอร่อยกว่านี้นะครับ สนุกไหมครับลูก เห็นเขาท่าอยู่ไหมลูก ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ3 วัน 2 คืน สนุกอยู่คนเดียว <laughs> เล่นน้ำสนุกอยู่คนเดียวเลยลูกบัว
สนุก
bye bye ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ3 วัน 2 คืนที่เดอะแคมป์ ตะนาวศรีนะครับ สนุกมากครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ